Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีครับพบกับบอสนะฮะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบนั่นเองนะฮะวันนี้นะครับบอสอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวชั้น G ร้านปูดองอันยอง Have a Seat นั่นเองนะฮะวันนี้นะครับเราจะมาคุยกับเจ้าของร้านเซเลบริตี้สาวสวยนะครับว่าร้านเขาเนี่ยลูกค้าคนไหนมาต้องมาสั่งเมนูอะไรบ้าง และเมนูไหนที่ติด top 3 บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันเลยครับผมไป
ส่วนเจ้าของร้านคนนี้เราก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลที่ไหนแล้วก็คุณน้องเจ๋ยของเรานั่นเอง
สวัสดีครับคุณจุ๋ยครับสวัสดีครับอุ้ยอันนี้คือมาในธีมยูนิคอร์นหรือเปล่า
ใช่สีม่วงเหมือนร้าน
วันนี้เราอยู่ที่ร้านปูดองอันยองนะครับอันนี้ของคุณจุ๋ยเองหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลูกค้าที่มาเนี่ยมาถึงปุ๊บต้องสั่งอะไรเมนูอะไรที่แบบว่า signature เลย
ก็ต้องเป็นปูดองซีอิ๊วเกาหลีแต่ว่าที่ถ้าที่ร้านเนี้ยที่มีเมนูที่ไม่เหมือนที่อื่นนะคือก็จะเป็นโจรขโมยข้าวเป็นชื่อเมนูคืออร่อยจนโจรต้องมาขโมยไป
ครับ อ่ะแล้วนอกจากที่จะเป็นเมนูนี้เนี่ยมีเมนูไหนที่อร่อยที่ทุกคนมารู้สึกว่าเฮ้ยต้องทานบ้างเมนูอื่นมีไหมครับ
ก็คือจะเป็นปูดองซีอิ๊วก่อนแล้วก็กุ้งดองซีอิ๊ว
อ่า อ่
แล้วก็เนี้ย
แล้วก็เจ้าของร้านนั่นเองนะครับผมเอาไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ
อันนั้นอันดับหนึ่งอันนั้นอันดับหนึ่งเมนูที่3คือถ้าที่ร้านนี้ขอแนะนำเป็นตัวชาบูค่ะเป็นชาบูซุปมันปูเป็นชาบูเหมือนร้านปกติค่ะแต่ว่าซุปเราอ่ะจะเป็นซุปที่ใช้มันปูทำน้ำมันจะแบบหวานมันปูอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยบางทีไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยก็ได้
ไม่ใช่อ่ะ อ๋อตัวชอบ อืม อืม ช่วงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยรุนแรงมากคุณจุ๋ยเนี่ยปรับตัวเข้ากับสถานการณ์โควิดยังไงบ้าง
ครั้งเนี้ยหนักจริงๆคือเราจะรู้เลยว่าปิดครั้งแรกอ่ะคือคนยังสั่ง
อืม
delivery เยอะมากแต่พอมาครั้งนี้ยอดก็
อ่า
drop ลงเยอะมากเหมือนกันเราต้องลดวันทำงานลงนะที่จะหนักหน่อยก็คือค่าเช่าคนมาเดินอ่ะก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วเนาะคืออย่างน้อยอ่ะมีความรู้สึกว่าเจ้าของที่คือเขาได้ค่าเช่าจากเราอ่ะสิ่งที่เขาช่วยเราได้ก็คือต้องลดอ่ะ
ก่อนที่เราจะเบรกนะคุณจุ๋ยอยากให้คุณจุ๋ยเนี่ยฝากถึงลูกค้าที่น่ารัก
เข้าใจทุกคนว่าคือคงยังไม่ค่อยอยากใช้เงินฟุ่มเฟือยอย่างน้อยอ่ะจุ๋ยมีความรู้สึกว่าอาหารการกินหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ช่วยห้างร้านเล็กๆได้เนาะแบบเงินไม่กี่ร้อยบาทอะไรเงี้ยอาจจะช่วยต่อชีวิตเขาไปอีกวันหนึ่งเลยก็ได้ก็อยากให้ทุกคนออกมาอย่างน้อยแบบออกมากินข้าวนอกบ้านบ้างก็ได้เพราะมันก็เริ่มนั่งได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เบรกหน้านะเดี๋ยวเราจะมาถามคุณจุ๋ยต่อนะครับนอกจากร้านปูดองอันยองของคุณจุ๋ยแล้วเนี่ยยังมีอะไรที่เป็น Delivery ของคุณจุ๋ยอีกช่วงหน้าหลังเบรกเจอกัน
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาเมาส์กับเจ้าของร้านปูดองอันยองกันต่อละกับอาหารชิ้นโบแดงอันใหม่ล่าสุดอาจจะเป็นอะไรนะก็ตามไปเมาส์กันเลยครับ
เบรกนี้นะครับเรายังกลับมาพบกับคุณจุ๋ย ยูนิคอร์นคนเดิมนั่นเองนะพอดีเนี่ยได้แอบเห็นใน IG ของคุณจุ๋ยเนี่ยขนมที่สั่งใน Delivery เนี่ยลูกค้าสั่งมาเยอะมากอยากรู้มากครับว่ามันคืออะไร
ตัวนี้เป็นคุกกี้ oatmeal ค่ะเป็นข้าวโอ๊ตซึ่งก็จริงๆแล้วจุ๋ยว่ามันหากินยากอ่ะเหมือนคนไม่ค่อยทำ
แล้วมันมีความต่างจากทั่วไปยังไงบ้างครับคุณ
มันเป็นสูตรเฉพาะเนาะเป็นสูตรลับ
อ๋อโอเค
จริงๆจุ๋ยไม่เคยเรียนทำอาหารไม่เคยเรียนมาก่อนแล้วก็คือเหมือนแบบชอบกินก็เลยเรียนรู้เอง
อยากรู้ว่าทำไมถึงต้องเป็นคุกกี้ด้วยอ่ะ
รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบจริงๆมันทำไม่ได้ยากขนาดนั้นแล้วก็กินแล้วเพลินเนอะแบบกินเพลินๆ <laughs> จริงๆไม่เคยอยากขายเลยด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแบบห่วงด้วยค่ะคือเหมือนแบบอยากทำให้คนที่แบบเราสนิทอะไรอย่างเงี้ยกิน
อ๋อ
แต่ว่าเพื่อนอ่ะเหมือนแบบพอช่วงโควิดครั้งสุดท้ายเนี่ยค่ะก็คือเหมือนแบบ พอทำไปแล้วแบบทุกคนก็แบบก็ทำขายดีอะไรอย่างเงี้ยแบบจะได้เป็นแบบรายได้เข้ามาอีกทางนึง
มีคนชมว่าอร่อยยังไงบ้าง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าแบบโอเครสชาติโอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยชอบ
ผมชื่นชมมากๆเลยนะครับกับการปรับตัวเข้าสถานการณ์โควิดในช่วงนี้นะครับผมสุดยอดไปเลยนะอยากจะให้เราทั้งสองคนนะครับแล้วก็ทุกๆคนทางบ้านนะครับผ่านโควิดไปด้วยกันนะฮะสู้ๆครับผม
Bangkok Gossip กระซิบ